มาอยู่นี่สี่ห้ามื้อหลงทางเมือบ้านพี่น้อง บัดสิกลับบ้านออกบ่ถูก เดี๋ยวเรามาตั้งหลักอยู่ตรงนี้ <laughs> มาตั้งหลักอยู่ตรงลู่วิ่ง เห็นบ่ล่ะ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปหลงจนได้ ชั้นสี่ของตึกบี อ๋อ จำได้แล้ว นี่ จำได้แล้ว เราต้องเดินมาทางนี้ กลับบ้านถือแล้วพี่น้อง กลับบ้านก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>